อ่ะเออเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้
โอ้ตื่นเต้นมากๆครับ
อืม
ครั้งแรกที่ได้รู้ว่าได้เล่นเรื่องเนี้ยบอกว่านอนไม่หลับเพราะว่ากลัวตอนแรกกลัวก่อนว่ากลัวว่าจะทำไม่ได้
เออ
เพราะว่าได้เล่นกับพี่แอฟพี่ก้องแล้วก็นนกุลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบว่านักแสดงที่แบบว่าเราติดตามมาตลอดอยู่แล้วแล้วก็มากมากฝีมือด้วยอย่างเงี้ยแล้วเรายิ่งกดดันตัวเอง เกือบที่จะไม่เล่นด้วย
เออ
ใช่เพราะว่ามันตื่นเต้นแล้วก็มันกลัวที่จะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จนแบบว่าเออเขาหาทางออกให้ก็เลยต้องเล่นอะไรเงี้ยครับใช่
พอมาเจอพี่ๆวันนี้ความตื่นเต้นหายไปไหม
หายไปครับกลายเป็นแบบว่า
คุยกับพี่ก้องเลยนะ
<laughs> เออเป็น talkative ขึ้นมาเลยอ่ะ
เออ
งงว่าใช่ก็ รู้สึกว่าอยากถ่ายแล้วครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่
อืม เรื่องราวเป็นยังไงคะ character เป็นยังไงรับบทใครครับ
เออผมรับบทเป็นหยางครับซึ่งเป็นน้อง น้องชายของพี่แอฟพี่แอฟชื่อหยินครับผมก็เป็นซีรีส์แนว โรแมน romantic comedy ก็อยากให้ทุกคนติดตามช่วงนี้มันมีแบบความเครียดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเงี้ยผมว่าเรื่องเนี้ยซีรีส์เรื่องเนี้ยจะทำให้ทุกคนอ่ะ happy มากขึ้นครับ
อืมเตรียมตัวยังไงครับกับบทนี้
เตรียมตัวยังไงหรอ
เออนอกจากความตื่นเต้นที่ถาโถมเข้ามา
เรียนเรียน acting <laughs> ใช่เพราะว่าเราต้องไปเข้ากับพี่แอฟบ่อยแล้วพี่แอฟคือแบบว่าขั้นเทพอ่ะผมก็เลยต้องเรียน acting เพิ่มแล้วก็เรียนแบบว่าพยายามหา character ของหยางเนี่ยให้เจออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับบททุกอย่างที่เท่าที่ทำได้
เออ
ใช่โอ้
ไปดูศึกษาเวอร์ชันจีนมาก่อนอะไรอย่างนี้ไหม
ยังเลยครับยังไม่เคยดูครับใช่ยังไม่เคยดู
จะได้ไปดูป่ะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวไปดูสักตอนสองตอนก่อนเพราะว่า จริงๆแล้วพี่เขตถามทัศน์บอกว่าเออมันไม่เชิงรีเมคเราแค่เรามีการปรับเปลี่ยนบทบาท ที่มันแตกต่างจากเวอร์ชันมากขึ้นเวอร์ชันเดิมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ความเป็นไทยมากขึ้น
ใช่ครับผม
ในบทน้องชายพี่แอฟอะวันนี้เจอพี่แอฟแล้วเป็นยังไงบ้าง
สวยมาก <laughs> เพราะเนี้ยเจอครั้งแรกก็คือวันนี้เลยรู้สึกว่านางฟ้า <laughs> ใช่ครับผมไม่กล้ามองหน้าเขาเลยอ่ะผมแบบสวยมากแต่ก็ต้องเล่นกับเขาซึ่งต้องเข้ากับมีการต่อปากต่อคำคือผมใน character ต้องเป็นคนที่กวนๆแล้วก็เป็นคนที่เถียงเก่งอะไรเงี้ยฮะแล้วเถียงพี่แอฟเถียงแม่แม่คือเออพี่ปูอะไรเงี้ยซึ่งต้องแบบว่าก็เป็นคนแบบ talkative อยู่เหมือนกันก็ฝึกอยู่ตอนนี้ <laughs> ใช่ก็ต้องลดความเขินตัวเองบ้างแล้วครับ
อืม
ใช่เพราะพี่แอฟสวยจริงๆ
อืมพยายามเข้าหาพี่เขาไหมวันนี้ว่าเอ้ย
โอ้ ไม่กล้านะแค่หวัดดีก็แบบพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
รอเข้าบทแล้วถึงจะกล้า
รอต้องรอดูครับ <laughs> ใช่
อ๋อแต่ไม่ค่อยเห็นเอิร์ธในบทที่แบบอะไรอย่างนี้เนาะส่วนมากจะเห็นแบบสุขุมอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเออ
สุขุมใช่ไหมอ๋อ มันมีอีกนะที่แบบพูดเยอะๆอ่ะแล้วก็เป็นตัวที่แบบทำมาสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่นอ่ะ
อืม
อาม่าโก้
อืม
ต้องรอดู
อ่าดื้อๆดื้อๆอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ครับผมมีการแบบกวนกวนๆหน่อยแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยปกติทุกคนอาจจะเห็นผมแบบ keep cool หรือว่าเป็นแบบผู้ชายเท่อะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้ผมว่าสองเรื่องเนี้ย character เปลี่ยนไปแน่นอนยิ่งเรื่องFind Yourself เนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอนครับ ใช่ อ๋อเดี๋ยวจบนี้ก็ไปถ่ายมาม่าโก้ต่อ ใช่ครับผม
งานเยอะไง
โอ้
อยากจะเห็นบทที่ใกล้เคียงกับตัวเองที่แบบแตกต่างกันอย่างเงี้ยอันไหนมันยากอันไหนมันง่ายกว่า
ก็ต้องใกล้เคียงกับตัวเองสิครับ ใช่
ใกล้เคียงตัวเองแล้วแบบมันเหมือนของตัวเองเข้าไปเยอะเกินไป เออมันแยกยาก
อะไรนะครับ
บางคนก็บอกว่าใกล้เคียงกับตัวเองแล้วมันจะเหมือนเอาตัวเองเข้าไปอะไร
อ๋อผมรู้สึกว่ายิ่งใกล้เคียงกับตัวเองยิ่งทำให้ผมเล่นง่ายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดแล้วก็ character อะไรเงี้ยแต่เรายังคง character ซึ่ง มันควรเป็นอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองครึ่งหนึ่งเป็น character ครึ่งหนึ่งผสมกันใช่ถ้าพูดกับโอเคนะอย่างเงี้ยใช่ครับ
แต่กับบทนี้น่าจะต้องไปศึกษาจากคุณมิกซูมานะที่ว่า
เขาพูดเยอะใช่ไหม
เออ
เขากระถีบเหรอ ผมมาพูดน้อยถ้าไม่ใช่แบบคนแบบไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้คุยกันผมจะไม่ค่อยพูดไม่รู้จะเข้าหายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามฝึกอยู่ครับใช่
ฝึกจากความใกล้ตัวเราแหละ อ่ะ feedback
feedback อะไรเหรอ
นางเอกก่อน คู่เราเนาะ
อ๋อ feedback น้อง น้องเอมม่าคือเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวัน ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกซึ่งผมเอาบอกตรงผมต้องขอโทษก่อนว่าผมไม่ได้ไม่รู้จักน้องเอมม่าเลยเพิ่งมารู้จักวันนี้แล้วก็มาเล่นด้วยกันเลยก็รู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆเหมือนกันนะเป็นคนหวานๆนิ่งๆอะไรเงี้ยต้องชวนเขาคุยอะไรเงี้ยให้มันแบบอะไรพฤติกรรมกันอะไรเงี้ยเวลาเข้าซีนด้วยกันจะได้ไม่ต้องเขินอายเลยครับ
อ่ะกับน้องๆก็จะไม่เขินมากใช่ไหม
ใช่น้องๆ อืม
แต่กับรุ่นใหญ่
ครับ เราจะใช่ไงเราจะเวลาน้องจะแบบเอ้ยจะชวนคุยแต่เวลาเจอรุ่นพี่อ่ะสวัสดีครับ
อ่ะ feedback ที่เลยกับเกมเป็นไงบ้างคะ
ประมาณนี้ ครับ ดีเลยครับถือว่าดีเกินคาดเพราะว่ามันตอนแรกมัน on ที่ Disney Plus Hotstar ไปแล้วแต่ไม่คิดว่าเขาจะ on ที่ช่อง7 25ด้วยซึ่งแฟนคลับก็ให้การตอบรับอย่างดีเหมือนเดิมก็ขอบคุณมากนะครับ จริงๆชื่นใจชื่นใจคือมัน
ชื่นใจเลยไหม
on สองแพลตฟอร์มอะซึ่งมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่มันยังมีมาเหมือนเดิมก็ดีใจกับตัวเองแล้วดีใจกับ production ด้วยแล้วก็ดีใจกับแฟนคลับด้วยครับ
เรื่องนี้มันแบบว่าเขาเรียกว่า challenge เราเข้ามายังไงบ้าง
เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นใกล้ตัวที่สุดแล้ว character เพราะว่า
เข้าเลยเนาะ
เพราะว่าทั้งเรื่องของคำพูดแล้วก็เรื่องของ character อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แค่ อาชีพที่ต้องไปทำเรียนอาหารเพิ่มเรียนทำอาหารเพิ่มใช่
อืม
แต่นอกนั้นอ่ะโอเคทุกอย่างครับใช่เพราะว่ามันอายุไล่เลี่ยกันไงเออส่วนใหญ่จะเนี่ย30 up 35 up เกือบ40เดี๋ยวลุงจิมบทข้าวมันไก่อ่ะมูลชิคเก้นอ่ะ เกือบ40เป็นลุงแล้วนะ เรื่องหน้าผมเป็นพ่อเอ้ยเรื่องผมเป็นตาปู่ย่าตายายแล้วนะ จริง
เราเหมาะกับคนแก่อย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็งงเหมือนกัน ผมต้องถามพี่ออฟแล้วครับที่ให้บทนี้มาต้องถามหน่อยแล้วแหละ ยากมากเพราะว่ามันต้องศึกษาคนที่มีความคิดที่โตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้โตนะเขามีความสุขุมยังไงเขามีวิธีคิดยังไงในการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกเยอะมากเลยครับเพราะว่า คิดดูแล้วน่าจะอีกหลายเรื่องที่จะเป็นคนที่โตกว่านี้อะไรเงี้ย ลุงมาแล้วตาก็ต้องมาแล้วผมว่า
เราก็รีบไปนะ
<laughs> รีบไปเหรอ อะไรนะครับ ให้อะไร โอ้ย
เราได้ไปเรียนนู่นนั่นนี่
โอ้เยอะแยะเลยครับอย่างแรกเลยคือ ได้รู้ตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไงทำอะไรอยู่ตอนนี้มีเป้าหมายอะไรบ้างอย่างที่สองคือได้ inspire ให้คนอื่น อย่างเช่นแบบผมมาชอบอ่านจิตวิทยาแล้วแบบเราเนี่ยไอการแสดงอ่ะมันคือการสังเกต สิ่งมีชีวิตสังเกตมนุษย์อะไรเงี้ยเราก็ผมก็ชอบทิ้ง quote ในทวิตเตอร์ว่าแบบคำคมสอนจิตใจอะไรอย่างเงี้ยเออใช่มันก็ช่วยได้ครับ
ก็สไตล์กับมิกเหมือนกันเนาะ
ประมาณนั้นเออ
การอยู่ท่ามกลางความรักของแฟนๆอ่ะมันอบอุ่นหรือมันแบบ support ใจเรายังไงบ้าง
เออ ก็จะพูดเหมือนเดิมเพราะว่า ถ้าไม่มีเขาอ่ะเราก็ไม่มีเราเหมือนกันนะเพราะว่าเรามาถึงจุดนี้ไม่ได้แล้วไม่ใช่แค่มิกคนเดียวคือทุกคนเนี่ย มันเดินมาด้วยกันแล้วก็เดินมาพร้อมกันแล้วก็ไม่ทิ้งไปไหนด้วยเนี่ยก็ซึ้งใจจริงๆเพราะว่าเราไม่รู้จะพูดคำไหนมาแล้วอะเพราะว่าเราพูดไปหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอยากพูดอีกว่าขอบคุณทุกคนที่เดินทางร่วมกันมานะครับ
ปีนี้เนาะเป็นปีฮอตเหมือนกันเนาะละครกี่เรื่อง
แล้วว่าฮอตไหมอ่ะ
ฮอตนะร้อน
<laughs> ร้อนร้อนจริงครับเมืองไทย ครับ
เออปีนี้ละครกี่เรื่องเยอะเหมือนกันนะหลายเรื่องเลย
เออ กำลังถ่ายมาม่าโกโก้ครับหนึ่งเรื่องแล้วก็กำลังเดี๋ยวจะเปิดกล้องเรื่องนี้ Fire Yourself ครับแล้วก็อีก2 เดือน Moonlight Chicken ครับผม ครับผมก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ครับ
ปังสมใจหวังไหมเพราะเหมือนแฟนบอกว่ามิกบอกว่าปีนี้ปังแน่
ฮะ สาธุก่อน ก็ขอให้ปังขึ้นเรื่อยๆแหละครับปังทั้งคู่เลยแหละปังทั้งแฟนคลับด้วยศิลปินเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆโอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ